วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับ คนที่กำลังหาที่ตัววัด คุณภาพน้ำอยู่นะครับ วันนี้เรามียี่ห้อยิวนะครับเป็น 7 in 1 อย่างนี้นะครับนี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีข้อดีคือมันวัดได้ 7 ค่านะครับ ก็เราก็จะสามารถวัดคุณภาพน้ำในบ่อปลาเราได้นะครับ ว่า คุณภาพน้ำเหมาะสำหรับการเลี้ยงปลาขนาดไหน หรือว่ามีของเสียในบ่อปลามากขนาดไหนครับ เราจะได้เปลี่ยนน้ำได้ทันนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราไม่ได้วัดคุณภาพน้ำเลย เราก็จะไม่รู้ ประสิทธิภาพของน้ำที่เราเลี้ยงปลาอยู่บางครั้งเนี่ยน้ำอาจจะเสียแต่ปลายังทนได้ บางครั้งปลาก็จะกินอาหารน้อยโตช้าปลาซึมๆ แล้วก็ การที่ คุณภาพน้ำไม่ดีไม่เหมาะกับการเลี้ยงปลาเนี่ยครับมันก็จะสามารถทำให้ปลาเป็นโรคได้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา รีวิวตัวนี้ให้ดูนะครับว่ามันใช้งานยังไง มันใช้งานง่ายมากเลยครับนี่ตัวนี้นะครับมันก็จะมีไอ้นี้มาให้อย่างนี้เลยนะครับ ข้างหลังเนี่ยนะครับมันจะเป็นแถบสีอย่างนี้นะครับ เวลาที่เรา จุ่มไปแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวมันจะมีแท่งมาแล้วครับ แล้วก็มาวัดค่าข้างหลังนี้นะครับ เราก็จะบอกแถบสีได้ว่าNO2 ขนาดไหนมีปริมาณขนาดไหน NO3 มีปริมาณขนาดไหนนะครับ แล้วก็ GH KH นะครับ แล้วก็มี pH นะครับนี่นะครับ ตัวนี้สามารถวัดคลอรีนก็ได้ด้วยนะครับ ก็คือ เวลาที่เรา เปิดน้ำมาจากก๊อกเนี่ยครับ บางครั้งเรากลัวว่าจะมีคลอรีนหลงเหลืออยู่ ตัวนี้ก็สามารถดูคลอรีนได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนี่ครับ ถ้ากล่องใหม่มันจะมีซีลมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ นี่ครับ เราก็เปิดนิดนึงนะครับ แท่งมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีสี การเทสน้ำมาทั้งหมด7แถบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจุ่มในน้ำนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาลองให้ดู เวลาเราใช้งานจริง ๆนะครับ เราก็จุ่มในนี้นะครับ ประมาณ2วินาทีนะครับปุ๊บเราก็ขึ้นนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยครับ สีมันก็จะเริ่มเปลี่ยน หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอามา ทาบตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีปริมาณสีบอก อย่างถ้าเป็น NO3 เนี่ยครับ มันจะเป็นตัวที่ทำร้ายปลามากที่สุดก็คือของเสียเยอะเห็นไหมฮะ อันนี้คือถ้ามันไม่มีสี ก็เท่ากับว่า0ก็คือของเสียยังดีอยู่นะครับ แต่ว่าถ้า NO2 สีขาวก็ยังเป็น0ก็ถือว่าดีอยู่ แต่ว่าในกรณีอย่างนี้ สมมุติว่าถ้าเราจุ่มไปแล้วนะครับ แล้วมันมีสีชมพูนี้ขีดแดง2อันอย่างนี้ แสดงว่าค่านี้มันเกินมาก มันจะทำให้ปลาตายได้ เพราะฉะนั้น เลนส์ที่ดีที่สุดก็คือ0ถึง25 นี้สำหรับการปลอดภัยสำหรับปลานะครับ แล้วก็จะมี NO0 เนี่ยครับ ก็คือตัวเนี้ย ต้องไม่เกิน1นะครับ ถ้า5ถึง10เนี่ยเป็นอันตรายแล้วครับ ส่วนคลอรีนจะออกเหลืองๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็คือไม่มีคลอรีนนะครับ ถ้ามีคลอรีนมันจะออกสีชมพูนะครับ ส่วน TCL นี่ผม ยังไม่รู้ว่ามันวัดค่าอะไรนะครับ เดี๋ยวขอติดไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้คือเป็นค่า TCL นะครับ แล้วก็ ส่วน GH นะครับ GH ก็อยู่ประมาณ 25 ประมาณนี้ครับ ถึง 50 เนี้ย อันนี้คือเหมาะสำหรับการเลี้ยงปลา แล้วก็ KH นะครับ ก็คือ 0 นะครับ หรือว่าอย่างเงี้ยครับ ก็คือพวกนี้มันเป็นความกระด้างของน้ำอะไรประมาณนั้นครับ แล้วอันนี้คือส่วน pH นะครับ pH ก็ดูแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ 6.8 เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือวัดค่านะครับ ก็คือ ถ้าสิ่งสำคัญเวลาเราวัดก็เริ่มต้นก็คือตัวนี้ครับ0กับ NO2 กับ NO3 เนี่ย ถ้า0เนี่ยปลาก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับ ผมก็ได้สาธิตนะครับ วิธีการใช้งานของเจ้าตัวนี้ไปแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ครับก็จะเป็นบอก คุณภาพของน้ำนะครับ ว่ามัน คุณภาพดีขนาดไหนเหมาะสำหรับการเลี้ยงปลาไหมแล้วก็มีของเสียในระบบมากขนาดไหนเนี่ยครับเมื่อกี้เราก็รีวิววิธีการใช้งานครับ ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายครับ ก็จะเป็นบอกเป็นค่า เพราะว่าตัวนี้ครับอยู่ที่ราคา 380 บาท มันสามารถ test ได้ทุกวันเลยนะครับ เราจะได้รู้คุณภาพของน้ำนะครับ ก็จะเป็นค่าเริ่มต้นนะครับสำหรับการ test สมมุติว่าถ้าเรา test แล้วมันมีพวก NO2 NO3 เยอะจนเกินไปอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถเปลี่ยนน้ำหรือใส่น้ำยากำจัดของเสียลงไปก็ได้ครับ ก็จะช่วยทำให้คุณภาพน้ำดีขึ้น อันนี้คือผมก็อธิบายนะครับ ค่าแต่ละอย่างที่เวลาที่เราวัดไปในตู้ปลาแล้วเนี่ยมันช่วยอะไรบ้างนะครับ คนที่สนใจสินค้านะครับ ก็สามารถสั่งผ่านทาง LINE @Thai Aquarium ก็ได้ครับ หรือจะมาหน้าร้านก็ได้ครับ อยู่ตลาดปลาเจเจมอนะครับ ห้อง B01 J07 แล้วก็มีขายผ่านทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee ครับ อย่าลืมไปซื้อกันนะครับ